สวัสดีค่ะ คลิปนี้ช่องมาหน่อยจะพานพี่น้องมาเบิ่งธูปค่ะ ธูป อันช่องมาหน่อยซื้อธูปมา บูชา เป็นธูปเสี่ยงโชคจ้า มาเบิ่งตัวเลขนำกันเถอะค่ะพี่น้อง เริ่มโผล่แล้วค่ะ เห็นบ่ค่ะ เริ่มโผล่แล้ว พี่น้องเห็นเป็นตัวหยังจ้ะ 32 อันนี้แล้วแต่ความเชื่อเนาะ แล้วแต่ผู้มักเสี่ยงโชค ผู้บ่มักเสี่ยงโชคกะบ่เป็นหยังค่ะ ผู้มักเสี่ยงโชคกะ ถ้ามักเลขนี้กะนำไปเสี่ยงโชคได้ค่ะ เหลืออีกตัวหนึ่งค่ะพี่น้อง ตัวที่สามเริ่มโผล่แล้วค่ะ ช่วงมันน้อยเคยซื้อธูปของ เจ้านี่นะคะ ของเจ้านี่ค่ะ แต่ว่าจะ จำบ่ได้ว่า เพิ่น สำนักใดนะคะ พี่น้องเคยซื้อมาแต่ว่ากับเขาอยู่ค่ะ งวด 31อะค่ะจำบ่ได้ละมันโดนละ ก็ได้ลอง ซื้อมาอีกค่ะพี่น้อง ซื้อมาบูชาอีกค่ะมาจุดขอพร แล้วเดี๋ยวมันเข้าอีก อันนี้ก็แล้วแต่ความเชื่อเนาะค่ะแล้วแต่ความมัก ผู้ใดมักเสี่ยงดวงก็ มักเลขนี้ ก็เสี่ยงไปค่ะ บ่มักก็บ่เป็นหยัง แล้วแต่เฮา ซื้อเล่นพอได้หัวพอได้ลุ้นนำเขาค่ะพี่น้อง พอได้ตื่นเต้นตอน4 โมงแลงค่ะพี่น้อง ตัวที่สามก็เป็นแบบนี้เนาะ บ่ทันได้ชัดอยู่ ตัวที่สามคือเลขอิหยังบักลาเบิ่งดู
หืม
ตัวที่สามคือเลขหยัง
เลขสี่
ฮะ
เลขสี่เฮ้ยเลขหก
ฮะ
เลขหกแม่
ไหนเบิ่ง
น่ะเลขหกเลย งั้นเนี่ยแท้เลขหก
เลขงาม
เลขหก
326ค่ะพี่น้อง
แม่นครับ
ตอนนั้นมันเคยออกอัน
27เท่าไรเนี่ย
มันเป็น326 พาดเลขงามเนาะเรียงกันงามมากๆเลย
สวยเลย
เอาละพี่น้องคลิปนี้ก็ขอขอบคุณหลายๆค่ะที่เสียสละเข้ามาเบิ่งช่องบ้านน้อยจุดธูปเนาะค่ะเนาะ
นะ
เพื่อมีโชคมีลาภนำกันก็เอาไปเสี่ยงดวงเด้อจ้าผู้ใดบ่มักก็บ่เป็นหยังค่ะ ขอบคุณค่ะที่เข้ามารับชมนะคะ ขอให้โชคดีค่ะพรุ่งนี้สำหรับคนที่มักเสี่ยงดวงนะคะ โชคดีถูกรางวัล ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ326เนาะ ขอให้โชคดีทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ